สำหรับวันนี้ช่องของเรานะครับ ว่างจากการทำเฟอร์นิเจอร์ครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวป่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาไป หา รถด่วนนะครับด้วงรถด่วนนะครับที่อยู่ ที่อยู่ในต้นไผ่นะครับ ที่เรากินกัน คลิปนี้แปลกหน่อยนะครับ สำหรับเหมาะสำหรับสายป่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการหาเขาหากันยังไงนะครับ ดูต้นยังไงนะว่ามันอยู่ยังไงนะครับ โอเคครับตามไปนะครับ ก็มาแล้วครับ ตอนนี้เจอแล้วหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้สังเกตดูนะครับ ว่าต้นไผ่ยังไงที่มีตัว หนอนนะครับ มันเข้าไปยังไงครับ สังเกตดูรูนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงโคนต้นนะครับ ประมาณป้องที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ มันจะมี รูอยู่นี้ครับ มีน้ำไหลอยู่นะครับ ลักษณะแบบนี้คือว่าตัวแม่ของมันจะมาวางไข่ตอนที่ว่ามันยังเป็นหน่ออยู่นะครับ พอมันเป็นหน่อเสร็จวางไข่ตัวอ่อนก็จะกิน หน่อกินเนื้อเยื่อเข้าไปข้างในนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ พอขึ้นไปข้างบนจนถึง ระยะเวลาหนึ่งที่มันโตแล้วครับ ตัวอ่อนโตมันก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ลงมา ลงมาบางทีจะมารวมกันอยู่ที่ป้องข้างล่างนี่เลยนะครับ แล้วก็จะย้อนออกจากรูเดิมนี้นะครับ เป็นตัว ดักแด้เป็นตัวผีเสื้อต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอนะครับ มาเจอต้นไผ่นะครับ ที่พวก พวกหาไว้ก่อนแล้วมาฟัน ดูนะครับ ไม่รู้จักต้นที่มีด้วงก็ฟันไปเรื่อยนะครับ ฟันไป ฟันดูสุ่มไปงั้นนะครับ เนี่ยครับ ท่านจะเห็นว่ามีรอยฟันนะครับ คือหาด้วงรถด่วนแล้วไม่รู้จักต้นนะครับ ก็เลยฟันทำให้เกิดการเสียหายกับต้นไผ่ที่สมบูรณ์นะครับ จุดประสงค์ของการถ่ายทำคลิปนี้ผมก็ อยากให้พวก ที่หารถด่วน ได้รู้นะครับ ไอ้ที่ไม่มีเราไม่ต้องไปฟันนะครับ มันจะทำลายป่าทำลายต้นไม้เปล่าๆนะครับ ถ้าเราหาเรารู้จักแล้ว ก็จะลดอัตราการ การทำลาย ต้นไผ่ที่สมบูรณ์นะครับ มีเกือบทุกหน่อเลยนะครับ ตอนนี้หน่อใหม่ พวก ไม่รู้เรื่องนะครับ ฟันไปหมดแล้วมือใหม่นะครับ นี่ครับ ฟันเกือบทุกต้นเลย เสียหายนะครับอย่างนี้ ตอนนี้มาเจอแล้วครับหนึ่งต้น เราไม่เห็นรูเข้านะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคอีกอย่างคือต้นมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ดูต้นเหลืองๆนะครับ ยอกเหลืองๆเหี่ยวๆนะครับ พอฟันแล้วปุ๊บ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ข้างใน ข้างในมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เขา ที่พวกมันดูไม่รู้เรื่องมันก็ฟันแบบนี้นะครับ มันฟันไปเรื่อย ให้เห็นสีน้ำตาลอย่างนี้ครับ แล้วก็จะฟันเข้าไปเอานะครับ อ่าตอนนี้เจอแล้วนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งได้ตัดต้นที่สองเองนะครับ ต้นเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ เป็นมด ตามรอยเขามาครับ หาตามรอยเก่าของเขาตัดทุกต้นเลย ท่านจะสังเกตว่าเห็นรูเข้านะครับ นี่ครับ มีรูเข้ารูเล็กๆนะครับ มันจะอาจจะไม่อยู่ป้องที่สี่ที่ห้านะครับ เราบางทีเราอาจจะไม่เห็นนะมันหลบอยู่นะครับ แต่วิธีสังเกตง่ายๆ คือ ดูป้องมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะสั้นๆนะครับ ต้นมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเราไม่เห็นรูเข้าเราจะดูต้นที่ไม่สมบูรณ์ออกเหลืองๆนะครับ ดูมันจะรู้สึกว่ามันไม่สดชื่นนะครับ มัน มันเหงาๆนะครับ มันจะไม่สดชื่น มันจะ เหี่ยวๆนะครับ ไม่ใช่ เวลาเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เห็น เดี๋ยวเราจะตัดดูนะครับ นี่ครับ จะมีน้ำออกมานะครับ แล้วก็จะมีด้านในจะเป็นสี น้ำตาลนะครับ เหลืองๆน้ำตาลนะครับ ไม่ มันจะไม่ขาวนะครับ จุดประสงค์ของพวกที่ตัดดูก็คือ ตัดดูว่ามันจะเป็นสีขาวหรือไม่นะครับ พวกที่ตัดมั่วๆไปนะครับทำลายป่าทำลายต้นไม้ไป ไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเป็นต้นแก่นะครับ เราจะตามขึ้นไปนะครับ ทีละป้องนะครับ มันจะมันจะไปอยู่ป้องใดป้องหนึ่งนะครับ ถ้ามันไปค่อนกันนะครับ บางทีก็จะเจอเนี่ยเจอแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับ มันจะมารวมกันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามันถ้ามันแก่เต็มที่แล้วนะครับ นี่ครับรถด่วนของแท้นะครับ ไอ้พวกที่ตัดมั่วๆไปก็ให้มาดูคลิปนี้นะครับ จะท่านจะได้ไม่ทำลายป่านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อน พอเจอแบบนี้นะครับ เราก็จะไปเอากระบอกไม้ไผ่ที่เรา ที่เขาตัดทิ้งไว้นะครับเก่าๆมา แล้วก็จะเก็บใส่ในกระบอกไม้ไผ่ครับ มันจะถ้ามันรวมกันมันจะเยอะแบบนี้ครับ ถ้าช่วงที่มันเป็นตัวอ่อนมันก็จะมี ป้องละ ตัวสองตัวนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะรวมถ้ามัน ถ้ามันตัวโตเต็มวัยแล้วมันไม่มีอะไรกินมันก็จะมารวมกันอยู่ครับ เพื่อจะ ใกล้จะ ออกเป็น ผีเสื้อเป็นตัวแก่ต่อไปนะครับ สำหรับต้นก่อนหน้านี้ผมยกเลิกการถ่ายไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเล็กนะครับ ตัดเข้าไปดูแล้วที่ว่า เมื่อกี้นะครับ มันเป็นตัวเล็กมากนะครับ ก็เลยไม่เอายกเลิกการถ่ายไปนะครับ มาต้นใหม่ครับ มันมี มันมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ หากินยากนะครับแบบนี้ แต่ใครที่ไม่เคยกินก็กลัวนะครับ ไม่กล้ากิน แต่ถ้าท่านได้ชิมรสชาติของมันแล้วท่านจะรู้นะว่า ถ้าได้ลองสักครั้งไซจะติดใจจนวายปานนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะตามดูป้องต่อไปนะครับ ว่าจะมีไหม ปรากฏว่าไม่มีแล้วนะครับ มีน้ำครับ แสดงว่าตัวนี้มันมันมาค่อนอยู่ที่เดียวแล้วนะครับ เพราะว่า มันได้ระยะเวลาแก่เต็มที่แล้วนะครับ ถ้าช่วงหนุ่มอ่อนมันจะไปอยู่ป้องละตัวสองตัวนะครับ เราจะหายาก ถ้าช่วงปลายเดือนกันยานะครับ ต้นตุลาแบบนี้นะครับ มันจะเริ่มค่อนกันแล้วนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ มันต้นใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าตัดไปแล้วนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆแก่ๆนี่เราไม่จำเป็นต้องตามไปข้างบนนะครับ ให้ตามดูข้างล่างนะ เพราะมันจะมารวมกันอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราเจอแล้วครับ นี่นะครับรถด่วนนะครับ จะรวมกันแบบนี้นะครับ ตอนนี้ได้ป้องใหญ่มาครับ เอาออกมาข้างนอกแล้ว นี่ครับการรวมกลุ่มของมันนะครับ จะรวมไปแบบนี้นะครับ จะรวมกันที่ป้องหรือสองป้องนะครับ แต่อีกป้องยังไม่ได้ผ่าดูครับ เดี๋ยวจะเอาป้องนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูรูที่ว่ามันมาค่อนจะออกมันจะออกแล้วนะครับ มันมาค่อนตรงโคนต้นเลยนะครับ ช่วงปลายเดือนกันยานะครับ ต้นตุลานี้นะครับ ตรงนี้คือรูเข้านะครับ รูเข้าจะอยู่ติดเกือบติดโคนต้นเลยนะครับ ตรงนี้มาค่อนป้องนี้นะครับ ป้องนี้ผมก็เอาไปแล้วนะครับ เอาฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้มาค่อนอยู่นี่ครับ บางคนไม่รู้นะครับ ฟันไปแต่ข้างบนแล้วก็คิดว่า มันหมดแล้วนะครับ มันไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะเป็นช่วงช่วงของมันอยู่นะครับ สวัสดีครับอตอนนี้ เราเอามาได้พักเที่ยงนะครับ พักกินข้าว ผมจะบอกเทคนิคดีๆให้นะครับ คือต้นนี้นะครับ หน่อทั้งหมด ที่ออกมานี่มีรอดอยู่อันเดียวนะครับ เพราะว่า ตัวด้วงเข้าไปกินหมดนะครับ ถ้ามันอยู่มันจะอยู่รวมกันแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาที่สูงนะครับ หาที่ติดห้วยไว้นะครับ ที่เย็นๆนะครับ ถ้ามันอยู่มันจะอยู่รวมกันนะครับ ถ้าไม่มีมันจะไม่มีมันจะเป็น แหล่งมันอยู่นะครับ ตัวนี้ผมเอาไปประมาณสี่ห้าต้นนะครับคนเก่าเขาเอาทิ้งไว้ก็ห้าหกต้นแล้วนะครับ หน่อพวกนี้มันจะไม่สมบูรณ์และโตมันก็จะไม่โตแล้วนะครับบางต้นก็อาจจะตายนะครับเราไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะครับ แต่เพียงแต่เราต้องเลือกต้นที่มันมี ตัวหนอนเท่านั้นนะครับตัวตัวไม่มีเราก็ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ มาเจอแล้วนะครับแต่ว่า เนื่องจาก มีกระรอกเอาไปกินก่อนนะครับมีขโมยครับ แบบนี้นะครับ กระรอกเจาะกินเลยครับตามป้องครับ ก็เลยผิดหวังนะครับต้นนี้อุตส่าห์ขึ้นมาตั้งไกล ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ ที่เราไปหากันวันนี้ทั้งวันนะครับ แม่มาหรอ ใส่ ได้ประมาณสองกระบอกนะครับกระบอกนั้นได้ไม่เต็ม ก็คิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะครับ ถ้าเขาขายกันอยู่ ตอนนี้ตก ราคาอยู่ที่กิโลละแปดร้อยนะครับ ถ้าใครไปซื้อเขาก็ไม่ต้องไปต่อนะครับเพราะว่าหายากมากครับผมหาวันนี้ยังไม่ได้ไม่ถึงโลเลยครับสองคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ